ทีมยอดแย่พรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำสัปดาห์นี้เหล่าแข้งจากปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมใจติดเข้ามารวมกันถึงเจ็ดรายซึ่งนั่นก็เนื่องมาจากผลงานสุดแย่ในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ส่วนคนอื่นๆจะมีใครติดมาบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ สปอร์ตโปรคนวัยมันพันฟุตบอลศูนย์รวมความบันเทิงครบวงจรรวดเร็วทันใจข่าวไวตามกระแส แอดไลน์มาที่ แอท สปอร์ตโปร สวัสดีคอบอลทุกท่านนะครับคลิปนี้พามาชม สิบเอ็ด ผู้เล่นยอดแย่ประจำสัปดาห์ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ ยี่สิบแปด จัดมาให้ชมกันในระบบ สี่ สี่ สอง แหละครับมาเริ่มกันที่ผู้รักษาประตูครับสัปดาห์นี้เป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดจากเอฟเวอร์ตันนะครับโชว์ฟอร์มได้หมดราคามือหนึ่งทีมชาติอังกฤษเจอพายุแนวรุกของท็อตแนมสเปอร์กระหน่ำทะลวงเข้าใส่แบบไม่ยั้งเลยแหละครับ แผงหลังสี่คนครับแบ็คขวาเป็นแอรอนวานวิสซาก้าจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบ็คขวาราคา ห้าสิบ ล้านปอนด์หมดราคาจริงๆครับในเกมที่เอติฮัดสเตเดียมโดนเจาะจนเสียศูนย์นะครับส่วนเกมรุกไม่ต้องพูดถึงไม่มีพิษสงอะไรเลยแหละครับ กองหลังก็ต่อมาครับเมสันโฮเกตนะครับจากเอฟเวอร์ตันหลุดตำแหน่งแล้วก็ตามประกบแผงแนวรุกของสเปอร์ไม่ได้เลยไม่ใช่แค่เขาหรอกนะครับที่เล่นแย่เพื่อนคนอื่นๆก็แย่ไม่แพ้กันเลยนะครับเซนเตอร์อีกคนเป็นแฮร์รี่แม็กควายจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับต้องบอกว่าหมดราคาค่าตัวแพงที่สุดในโลกสำหรับตำแหน่งกองหลังนะครับในฐานะกัปตันทีมปีศาจแดงอย่างน้อยเขาควรจะกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมได้ดีกว่าที่ทำอยู่ณตอนนี้ครับกองหลังคนสุดท้ายอเล็กซ์เตลเลสจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีส่วนร่วมกับการเสียประตูที่สองนะครับเมื่อสกัดบอลไม่เด็ดขาดไปเข้าทางเควินเดบรอยซัดไม่เหลือซากครับและยังเช็คล้ำหน้าพลาดจนโดนกระทุ้งลูกที่สี่อีกด้วย มาดูแผงกองกลางสี่คนครับเฟร็ดจากแมนยูอีกคนเอาไปเลยครับไม่มีผลงานอะไรให้พูดถึงสู้แดนกลางของแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ได้เลยไม่มีจังหวะที่จะช่วยพลิกเกมให้ทีมเลยนะครับอีกคนคือแอชลีย์เวสต์วูดนะครับจากเบอร์นลีย์เจอเกมที่เล่นยากเพราะต้องรับมือกับบรรดาผู้เล่นระดับท็อปของสิงห์บลูเชลซีกองกลางอีกคนสกอตแม็กโทมิเนจากแมนยูครับเหมือนเป็นภาระแดนกลางของแมนยูไนเต็ดนะครับเล่นเกมใหญ่ทีไรมักจะทำงานได้ไม่ดีเล่นผิดพลาดเยอะมากๆในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ครับกองกลางคนสุดท้ายครับเจสซี่ลินการ์ดจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับลงสนามมาในนาทีที่ หกสิบสอง ซึ่งตลอดเวลาที่อยู่ในสนามนั้นเขาไม่สามารถทำเกมให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีขึ้นเลยค่อนข้างไปทางแย่ซะมากกว่าด้วยซ้ำนะครับสองคู่หูยอดแย่แดนหน้าสัปดาห์นี้ครับแอนโทนีอีแลงแก้จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดนชูเอาการเซโลตามเก็บจนเล่นไม่ออกไม่มีช่วงเวลาที่ดีเลยนะครับในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ และก็ผู้เล่นยอดแย่ประจำสัปดาห์นี้คนสุดท้ายโดมินิกคาเวิร์ตเลวินจากเอฟเวอร์ตันครับมีโอกาสยิงจะจะแค่หนเดียวยังอยู่ในช่วงฟอร์มที่ฝืดอย่างต่อเนื่องหลังหายจากอาการบาดเจ็บกลับมาล่ะครับ สปอร์ตโปรคนวัยมันพันฟุตบอลศูนย์รวมความบันเทิงครบวงจรรวดเร็วทันใจข่าวไวตามกระแสแอดไลน์มาที่ แอท สปอร์ตโปร และนี่คือทั้งหมดของ สิบเอ็ด ผู้เล่นยอดแย่ประจำสัปดาห์ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ ยี่สิบแปด คอบอลทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถร่วมพูดคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์เจอกันใหม่คลิปหน้าบนช่องคนคอบอลเช่นเดิม